นี้เราจะมา ทำคอนเทนต์ Stick War Legacy อีกแล้วนะครับ โดยวันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์ที่ เป็นคอนเทนต์ที่ผมว่ายาก ยาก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 นะ ยากมากๆด้วยล่ะ เอาจริงคือยากยากยาก นะครับ ผมบอกเลยยากมาก ทุกคนเห็นในอันนี้ไหม เรียกสเปียร์ต้นสีทองอย่างในตำนานของเรา ออเดียให้มีคนอื่นอีกไหม นี่ครับ มันก็คือสเปียร์ต้นสีทองนั่นเอง โอ้แล้วดูราคาสิ ราคามันช่าง ว้าว เท่ากับไอคลิปนั้นเลยนะเนี่ย ในเมื่อผมเสียเพชรไปสักขนาดเนี้ย ผมขออะไรสักอย่าง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ให้หน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหาเพชรมาทำคลิปให้ทุกคนอีกนะครับ ซื้อไปเลยเอามีอยู่แล้วนี่หว่า แมวน่า ทุกคน เพิ่งรู้ครับว่ามีอยู่แล้ว ช่างมันซื้อเผื่อไว้ เราก็จะใช้แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วทำไมต้องกระดกลิ้น
Four in a mortar.
Four in the mall นะครับ จะใช้แค่ตัวเดียวนะ โอเค ว้าว <laughs> ผมว่ามันต้องยากแบบ ยากมากๆอ่ะ โห300ตายไป เฮ้ย มันเพิ่มหอกเองได้ไหม อยากรู้ อยากรู้ เฮ้ย เพิ่มหอกเองได้ด้วย ว้าว มึงจะ OP ไปไหนเนี่ย เจ็ด เฮ้ย แมว 7 8โอเค ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะนักขุดไปทำอะไรนักหนานะ แต่เราโอ้โห แรงไปไหนวะ แรงเกินอ่ะ เอาไปแตก โอ้โห 2,400แรงไปเปล่าครับพี่ เมื่อกี้มันโดนหลังเลยนะ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก โอ้โห โอ้โหใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น นะครับ โอเคเขาบุกมาอีกแล้ว ก็ไหวๆครับ ชึบ 1,200 บ้าไปแล้วเหรอ มันเวอร์มากเลยทุกคนดูตัวละครมันดิ เงียดโอ้โห ป้องกัน damage วบ แมว เอาไม่โดนใคร เฮ้ยเฮ้ยจุกเฮ้ยจุกเฮ้ย ไม่เข้าโอ้โหโอ้โหทำไม ไงล่ะ นะครับโอ้โห เฮ้ไม่โดนไปเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้โหเงิน 1,400ทุกคนผมว่านะเราใช้ตัวเนี้ยตีป้อมอีกสักพักเลยก็ได้แล้ว โอ้โห มันดวงดีกันจังวะ เอ้ย เฮ้ยทำให้สเปียร์ตอนผู้นี้ต้อง เสีย ศักดิ์ศรี โห306มันดูเวอร์มากเลยทุกคน damage มันเนี่ย เราก็ เตรียม นะครับ สกิดวะ สกิดป้อมเข้าไป ว้าว หอกมึงแรงไป เอ๊ะ โห ทิมทีหาย โห306 360มันเวอร์มากเลยครับทุกคนตัวนี้ โหป้องกัน damage ได้รัวๆอย่างนี้กูบุกได้ โอ้มโอ้โห ปาหอกสองทีเรียกกำลังเสริม แต่ผมว่าเราก็ไม่ไหวอยู่ดีนะกำลังเสริมเขาโหด ตรูม 1,200แล้วก็ใช้ คัสเตอร์อาชิดอน ในการยิงนะครับ ฮบ ฟิวสเต็ป เฮ้ย แร่บ้านเขาหมดแล้วเหรอ แร่บ้านเขาหมดแล้วเหรอ หรือว่ายังไง มันมาแล้ว ทุกคน ผมว่านะเราต้องเอานักเวทก่อน ผมไม่ไหวกับนักเวทละ เฮ้ยทุกคนไม่ไหวอ่ะ เอ้ย เนี่ยนักเวทมันกวนอ่ะ มา เฮ้ยเผื่อไว้เผื่อไว้ เผื่อนะ เอ้ย เอ้ย ทีมสองทีตาย เอ้ย เอ้ยถึงมันจะเวอร์แค่ไหน แต่ เราก็สู้มันไม่ได้อะ <laughs> เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ นะครับ เอาหอกไปกินโอ้โห1,200นี่แค่น้ำจิ้ม ต่อไปชูรส รสดี เออขุดแร่ขุดแร่เหรอ ทิมแทง แทงให้ทะลุ เฮ้ย อยากปาหอกใส่โอ้โหไอ้จิ๋วไอ้ ผมเกลียดไอ้จิ๋วมากเลย จังหวะนี้นะขุดแร่ผม มาแล้วครับน้องๆโอ้โห เฮ้ย งุนหงิดนักเวทวะ เออเออ ตายตายไปก็ดีนักเวท อือหืออือหืออือหือโอ้โหกลางวงล้อม เด็กแว้นครับ มันมีเด็กแว้นแถวบ้านผมอ่ะ โอ้ยกลับก่อนกลับก่อน ชึก เฮ้ย ถอยก่อนถอยก่อน เราต้องกลับไปฮิวนะเพราะว่ามีตัวทำ damage ตัวเดียว นะ เฮ้ยไม่ก็ฮิวด้วย วิชาคาถาปาหอกปิ้วโอ้โห3,360ไม่ตายได้ไงวะน่ะ ใครเห็นก็ว่าตาย แต่เอาจริงไม่ตาย นะครับ เราจะให้ ไปฮิวเลือดนะครับไปฮิวเลือด แบบสงบ เสงี่ยบ8บวก8ไป ตอนนึงขอดูก่อน เฮ้ยเดี๋ยว เรา เดี๋ยวมันซื้อให้เราเหรอ เดี๋ยวมันซื้อให้กูตอนไหนเนี่ย ใครต้องการมั่งวะ ไม่ได้ต้องการเลย โอ้โห ทุกคนว่าผมไหวไหม มาดิครับบวกตรงๆอ่ะเออเน้นบวกเน้นบวกเน้นบวก เน้นบวกเน้นแทง หืม อยากไปจิ้มไอตัวข้างหลัง ข้างหลัง มากๆแล้วก็ในที่สุดก็ถึงพริกถึงขิง ก็มาดิครับ โอ้ย ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ บ้านมึงแตกเลยครับ กูว่ากูจะโดนป้อมตีตายก่อน จะโดนป้อมไม่ก็พ่อมดตีตายก่อน โอ้โห ใจเย็นนะพ่อมด ไงละมึง เฮ้ย เราจะหลบอยู่หลังป้อม เราจะไม่ได้โดนตี จะได้ไม่โดนตี เออ <laughs> ตีลม วิดวิว ถอยด่วนครับพี่น้อง กูบอกเลย อย่างที่บอกเราจะไม่ใช้ ตูม เอาอีก ไม่โดน ยักษ์มันดวงดียังวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราก็จะแทง 112 2,400 โอ้ มันแรงยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แรงเกิน ฮะ มันตีกูไม่เข้าเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ ตีกูแค่ 90 เอา damage จากไหนวะเนี่ย เออ โอ้โห 1,200 damage โคตรแรง โอ้โห โอ้โห แอะ แอะ อย่าตีกูนะ โอเค โดนฟาดอีกทีกูนอนแน่ ไม่นะ เพื่อ ไม่เป็นไรครับ เราชนะอยู่แล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าชนะนะ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้นี่ยิงก็ได้แล้วเนี่ย ฟรี ฟรี เอาจริงก็ชนะนะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย S S no.